ทางด้านของคณะกรรมาธิการการท่องเที่ยววุฒิสภาลงพื้นที่ไปชลบุรีครับเพื่อไปติดตามรายละเอียดการปรับแผนกระตุ้นการท่องเที่ยว โดยเน้นครับกลุ่มเป้าหมายเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยแล้วก็จัดแคมเปญที่ชื่อว่าเที่ยวสบายสไตล์ชลบุรีร่วมกับผู้ประกอบการแล้วก็นำเสนอแพ็กเกจในราคาพิเศษหวังเป็นยิ่งว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจให้ฟื้นตัวในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ศาลากลางจังหวัดชลบุรีพลอากาศเอกอดิศักดิ์กลั่นสนอรองประธานคณะกรรมาธิการคณะกรรมาธิการการท่องเที่ยววุฒิสภาและคณะอนุกรรมาธิการติดตามเสนอแนะและเร่งรัดการปฏิรูปประเทศและการจัดทำและดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติด้านการท่องเที่ยวพร้อมกับคณะครับก็ลงพื้นที่ไปดูงานด้านการท่องเที่ยวจังหวัดชลบุรีโดยมีนางอัมภัยศักดานุกูลจิตสไลวินสกี้ท่องเที่ยวแล้วก็กีฬาจังหวัดนะครับและยังมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยให้การต้อนรับรวมทั้งมีการบรรยายถึงสถานการณ์การจัดระเบียบแหล่งท่องเที่ยวสำคัญในพื้นที่ในช่วงหลังสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทั้งนี้นะครับการท่องเที่ยวของจังหวัดชลบุรีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยมีจำนวนนักท่องเที่ยว สิบแปดล้านห้าแสนหกหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า คน ก็คือเพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยในสัดส่วน หนึ่งจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ รายได้จากการท่องเที่ยว สองแสนเจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท ก็เพิ่มขึ้นครับจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยด้วยอัตราสัดส่วน สามจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์
ครับ
นักท่องเที่ยวจากประเทศจีนเป็นนักท่องเที่ยวหลักเลยครับ โดยมีจำนวนถึง สองล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบสอง คน ซึ่งก็รองลงมาก็คือนักท่องเที่ยวจากรัสเซียและเกาหลีตามลำดับครับ ทีนี้พอโควิด สิบเก้า ระบาดเนี่ยนักท่องเที่ยวลดจำนวนลงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แหล่งท่องเที่ยวสำคัญก็ได้รับผลกระทบในเรื่องนี้เป็นอย่างมากครับเพราะเป็นจังหวัดที่ถือเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมของนักท่องเที่ยวชาวจีน ทางจังหวัดชลบุรีก็ได้มีการปรับแผนการกระตุ้นการท่องเที่ยว เน้นกลุ่มเป้าหมายนักท่องเที่ยวชาวไทยแล้วครับคราวนี้
ใช่ครับ
จัดแคมเปญเที่ยวสบายสไตล์ชลบุรี แล้วก็ร่วมกับผู้ประกอบการนำเสนอแพ็กเกจทั้งโรงแรมที่พักแหล่งท่องเที่ยวสนามกอล์ฟแล้วก็สปาด้วยนะครับจัดโปรราคาพิเศษครับ เรียกว่าราคานี้นะครับพร้อมให้กับประชาชนชาวไทยโดยตรงเลยนะครับ
ครับ
หวังให้เศรษฐกิจเนี่ยกลับมาดีเหมือนเดิม โดยภาคีเครือข่ายภาครัฐและภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดชลบุรีก็ได้ร่วมมือกันออกมาตรการสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวด้วยนะครับให้สามารถเดินทางมาท่องเที่ยวได้ตามปกติอย่างเช่นการประชาสัมพันธ์มาตรการรักษาความสะอาดของแต่ละโรงแรม แหล่งท่องเที่ยวต่างๆภาพถ่ายประชาสัมพันธ์ชายหาดพัทยาที่น้ำทะเลใสสะอาดสวยงามนะครับถือว่าทำคู่กันนะฮะเรื่องความปลอดภัยถ้านักท่องเที่ยวมาเที่ยวนะครับในขณะเดียวกันมาเที่ยวแล้วได้ราคาพิเศษด้วยครับ